สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ยังอยู่กับพิณสองคอไม้พยุงนะครับ อัปเดตกันหน่อยครับผมเข้าหัวแล้วนะครับ วันนี้ใส่ นี่ครับ เป็น แต่ที่ใส่สายสะพายครับผม ผมใช้เป็นรุ่นที่ ตัวใหญ่ๆนิดหน่อยครับผมเอาเหนื่อยนิดนึงนะกลัวมันหักครับผม เป็นไอ้ ขอที่ คือเข้าใจว่าเป็น ขอที่เขาใส่ไว้ตอน ตอนที่เราเปิดหน้าต่างนะครับ แล้วก็เกาะไว้นะครับขอเกาะนะครับเขาเรียกอะไร เป็นตัวเมียนะครับ ตอนเราเปิดหน้าต่างไปปุ๊บแล้วก็เอา เอาตัวยาวๆที่เป็นตัวผู้ไปคล้องเกี่ยวเข้าไปในนี้นะครับ นี่เราเอามาประยุกต์เนาะไว้ใส่สายสะพายครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็จะสั้นหน่อยเพราะว่ามัน เอ่อด้วยด้วยระยะตัวนี้ครับผมเนี่ย ตัวนี้มันสั้นครับผม เราก็จะยิง มันจะเป็นเกลียวสกรูนะครับ แล้วก็ยึดลงมาข้างล่างปุ๊บ อ่าลงมาเนี่ย ก็ไม่ยาวมากครับผมเพราะพื้นที่มีน้อยครับผมมันมีให้เลือกหลายตัวนะครับ มีให้เลือกหลายตัว อ่ามีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวใหญ่ อ่าที่สำคัญนี่ก็คือว่าเป็นเรื่องของเกลียวนะครับ คือเกลียวบางอันเนี่ยไม่ดีนะครับเกลียวมันตื้น เกลียวตื้นเนี่ย เวลามัน ที่ว่าเราขันลงไปยึดเนี่ยมันก็จะ ยึดเกาะกับไม้ได้ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ผมก็นั่งเลือกอยู่นานอยู่นะครับ ก็เลือกตัวที่เกลียวมันคมๆแล้วก็ เป็นปีกออกมาแบบ ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างที่เป็นเกลียวที่ลึกนะครับเห็นนะทั้งสองตัวเลยนะครับผม อันนี้คือฝั่งทางลูกบิดครับผมฝั่งทางหัวพิน อ่าตัวนี้ก็จะใช้ ตัวสั้นตามขนาด พินตัวนี้นะครับ ผมก็ถือพินไปซื้อเลยนะครับวันนี้ อ่าถือพินเราไปวัดเลยครับผม อ่ามาดูฝั่งทางนี้บ้างนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็ผมก็ ขนาดนี้เท่ากันครับผมขนาดเท่ากัน อ่า เป็นตัวใหญ่นะครับผมเป็นตัวใหญ่ขนาดเท่ากันแต่ แต่ผมจะยิงฝังไปลึกนะครับ นี่ครับ เพราะว่าด้วยพื้นที่ตัวนี้มันมีมันมีเยอะนะครับ มันมีเยอะ ผมก็เลยฝังลึกลงมาเลยนะครับ ตัวนี้ น่าจะถึงประมาณนี้แหละครับ อยากให้มันอยู่แบบ คืออยู่เลยนะครับผมไม่ ไม่ให้หักไม่ให้คลอนอะไรง่ายๆนะครับ หยอดกาวลงไปอีกครับผม ซ้ำลงไปอีกนะครับ ทั้งสองฝั่งครับผม ใส่แล้วปุ๊บหยอดกาวร้อนลงไปตาม หยอดลงไปที่โคน โคนของตัวเกลียวตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะไหลลงไปเองนะครับ นิดนึงครับผม ไม่ไม่ให้เลอะเทอะมากนะครับ นี่นะครับ เอามาให้ชมครับผม อัปเดตให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับผม เอ่อ สำหรับที่ใส่สายสะพายเนี่ย เอาที่ผมใช้นะครับ ที่ผมใช้หลักๆก็จะเป็นสองแบบนี้ครับผม แบบ แบบนึง อ่ะ แบบแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบตัวแบนๆครับผม ตัวแบนๆกลมๆนะครับ ทรงกลมๆ แล้วก็เอาสกรูขันยึดลงไป อ่า เดี๋ยวมีโอกาสผมเอามาให้ดูนะครับ อีกแบบหนึ่งแบบแบนๆนะนะครับ แบนๆเขาก็จะใส่สายสะพายอีกแบบหนึ่ง ส่วนตัวแบบนี้ก็จะใส่สายสะพายอีกแบบหนึ่งครับผม มันคนละแบบกัน อ่า เดี๋ยวสายเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมเอามาอัปเดตให้ดูนะครับในคลิปหน้าครับผม ก็แนะนำครับผม ก็คือว่า ถ้าใครไปเลือกซื้อตัวนี้ก็คือดูดีๆครับผม ดูดีๆว่าความยาวของเราเนี่ย กับพิณที่มันจะฝังลงไปเนี่ย มันพอดีกันไหมนะครับ อ่า ถ้าเป็นอันยาวตัวนี้จะไปใส่ทางฝั่ง จะมาใส่ทางฝั่งไอ้ที่เป็นตัวนี้ไม่ได้นะครับ มันจะทะลุนะครับ มันจะไม่พอนะพื้นที่นะครับผม ก็เลือกเกลียวดีๆครับผม ให้มันแน่นๆ ให้มันแบบฝังยึดดีๆครับผม เกลียวคมๆลึกๆครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ มาให้ดูประมาณนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ